สวัสดีครับผมเฮียติ๊กทีเด็ดติดสนามกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนบ้างติดตามรับชมกันได้เลยครับก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดทีเด็ดติดสนามในทุกๆวันนะครับเมื่อวานแอตเลติกบิลเบาเล่นดีเกินคาดเลยครับกดทีเด็ดเฮียจมไป4-0เลยครับส่วนอีก2คู่ก็รับทรัพย์กันไปนะครับวันนี้จะมีคู่ไหนบ้างติดตามรับชมคลิปให้จบนะครับตอนนี้เฮียมีกลุ่ม VIP เป็นกลุ่มนักลงทุนสถิติตัว VIP ของเดือนพฤศจิกายนนี้เข้าวิน16เสมอ2เสียไป4ครับใครที่อยากศึกษาแนวทางหรือต้องการคนวิเคราะห์แนะนำต่างๆเกี่ยวกับการลงทุนพาเล่นบอลสดวิเคราะห์ฟุตบอลบอลเต็งบอลสเต็ปหรือรับทีเด็ด VIP ได้ก่อนใครหากใครสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับทีเด็ดติดสนาม3ตัวคัดเน้นๆวันนี้คู่แรกศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก แรนส์พบกับเชลซีเจ้าบ้านมีโอกาสตกรอบสูงครับผลงานโดยรวมก็ไม่ดีเลยครับยิงได้เพียงประตูเดียวจาก5นัดและเป็นการชนะแค่นัดเดียวด้วยครับอีก4นัดแพ้ทั้งหมดเลยอีกอย่างชื่อชั้นของทีมก็ดูเป็นรองเชลซีอยู่มากครับและขุมกำลังนักเตะก็ต่างกันมากเช่นกันครับฝั่งของเชลซีนั้นเข้ารอบไปแล้วลุ้นแค่ว่าจะเป็นแชมป์กลุ่มหรือไม่แค่นั้นเองครับนัดนี้ทั้งคู่ต้องการ3แต้มมาครองเพราะฉะนั้นเปิดหน้าแลกกันแน่นอนครับดูเหมือนจะเป็นทางเชลซีที่น่าลุ้นกว่านะครับคู่นี้ขอเชียร์เชลซีครับสกอร์ที่คาดเชลซีชนะ2-0คู่ที่2ปารีสแซงต์แชร์แมงพบกับอาร์เบไลป์ซิกทั้งคู่ชื่อชั้นไม่ต่างกันมากครับนัดที่แล้วปารีสบุกไปแพ้ไลป์ซิกครับนัดนี้เสาหลักของปารีสเองก็พร้อมลงสนามแล้วด้วยครับอีกทั้งปารีสก็ต้องการ3แต้มในนัดนี้เพื่อแย่งชิงพื้นที่ไปยูฟ่ารอบเพลย์ออฟนะครับนัดนี้เล่นในบ้านตัวเองด้วยเอ็มบัปเป้และเนย์ม่าร์กลับมาช่วยทีมนะครับทำให้ปารีสดูน่ากลัวขึ้นไปอีกครับคาดว่านัดนี้จะเอาคืนในบ้านตัวเองได้คู่นี้ขอเชียร์ปารีสครับสกอร์ที่คาดปารีสชนะ2-0คู่สุดท้ายลาซิโอพบกับเซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์กผลงานของเจ้าบ้านลาซิโอ7นัดหลังสุดทำได้ดีครับไม่แพ้ใครเลยในส่วนของเซนิตเองก็ไม่แพ้ใครมาแล้ว4นัดติดครับถึงแม้เซนิตจะฟอร์มดูฝืดๆไปบ้างนะครับแต่ว่าก็เป็นทีมที่แพ้ยากมากๆด้วยครับชื่อชั้นอาจจะเป็นรองเจ้าบ้านลาซิโออยู่นะครับแต่ดูจากผลงานนัดที่แล้วเสมอกันไป1-1นัดนี้พวกเขาต้องการ3แต้มเลยครับเพื่อที่ยังมีสิทธิ์ลุ้นเข้ารอบต่อไปนะครับวันนี้ใส่กันเต็มที่แน่นอนครับคาดว่าจะไม่แพ้หมดลูกครับขอเชียร์เซนิตอีกวันครับกอติก้าเซนิตเสมอลาซิโอ1-1เป็นอย่างน้อยหากใครสนใจบอลสดรับทีเด็ดได้ก่อนใครติดต่อเข้าร่วมกลุ่ม VIP ติดสนามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดทีเด็ดติดสนามนะครับและพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ